แล้วครับก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็เป็นคลิป ที่ต้องบอกว่า ระยะห่างจากคลิปที่แล้วค่อนข้างนานนะครับเพราะว่าประมาณ7 เดือนกว่าๆนะครับ หลังจากคลิปล่าสุดที่ลง channel ไป สำหรับคลิปนี้นะฮะก็จะมา สอนวิธีจะเรียกว่าสอนไหมไม่สอนแล้วกันเอาเป็นว่ามาแนะนำมือใหม่ด้วยกันนะครับที่ กำลังหัดถ่ายภาพ แล้วก็กำลังหัดใช้โปรแกรม Adobe Photoshop Lightroom นะครับ ซึ่งภาพพวกนี้ผมถ่ายมาจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่ง มีโอกาสได้ไปเมื่อประมาณต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับก็ แต่ว่าไม่ได้ไปถ่ายแสงเช้าแสงเย็นอะไรแบบนั้นนะครับก็ ถ่ายปกติเลยไปเที่ยวตื่นสายๆแล้วก็ออกเที่ยวดอยอินทนนท์ม่อนแจ่มอะไรพวกนั้นนะครับ โอเคเราจะข้ามตรงนั้นไปนะครับเรามาดูในภาพนี้กันก่อนนะครับ จะสังเกตว่าภาพค่อนข้างที่จะมืดมากนะครับแล้วก็ข้างบน ก็จะเกือบหลุดไฮไลท์ไปเลยนะครับ สาเหตุที่ผมถ่ายมาอย่างนี้เพราะว่าผมต้องการ save ตัว ท้องฟ้านะครับไม่ให้หลุดไฮไลท์จริงๆภาพนี้ มันไม่ได้ย้อนแสงตรงๆนะครับแต่ว่า ไอ้ตัวเมฆมันสีขาวใช่ไหมครับแล้ว ข้างล่างเนี่ยมันสว่างได้ไม่เท่าเมฆนะครับมันก็เลยทำให้ ผมต้องถ่าย save ตรงเมฆมาเพื่อที่จะ เดี๋ยวในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรทุ่งหญ้าตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดึงเอาแล้วก็ค่อยมาลด noise ทีหลัง เรามาดูวิธีการแก้ไขอันดับแรกเลยนะครับก็คือ ผมจะ crop ออกก่อนเลยนะครับหินตรงนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะมาลดไฮไลท์ -100เลยนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า แถวบ้านมีทั้งสัตว์ทั้งรถทั้งอะไร มันก็อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วย เอาละครับหลังจากที่ลดไฮไลท์มา-100ใช่ไหมครับผมก็จะมาเพิ่ม Shadow นี่ก็จะบวก100ไปเลยนะครับเพราะว่ายังไงมันต่อให้บวก100มันก็ยังไม่เท่า สิ่งที่ผมต้องการอยู่ดีนะครับ หลังจากบวก100ลบ100ผมก็มาเพิ่มที่ exposure นะครับ เอาให้ มัน balance กันก่อนนะครับ balance กับ ดูจาก histogram เนี่ยฮะให้มันอยู่ แถวแถวกึ่งกึ่งกลางๆหรืออาจจะไปค่อนๆทางขวาก็ได้นะครับ แต่ไม่ได้แบบหลุดไฮไลท์แบบนี้นะครับ เอาแบบกึ่งกลางๆก็พอนะครับ ต่อมาผมจะเพิ่ม contrast นะครับ contrast นี่มันจะทำหน้าที่ทำให้ความสว่างกับความมืดมันตัดกัน มันจะทำให้ภาพไม่ฟุ้งนะครับ จะสังเกตว่าถ้าเพิ่ม มันจะออก คมๆแบบนี้เลยนะครับ แสงมันจะค่อนข้างตัดกัน แต่ถ้าเราลดภาพมันจะกลายเป็นแบบ ฝ้าไปเลยนะครับ ซึ่งจริงๆการปรับ contrast เยอะไปก็ไม่ดีนะครับ contrast น้อยไปก็ไม่ดีเหมือนกันเอาเป็นว่า กลางๆเอาระดับประมาณที่เราชอบก็พอนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติเราเพิ่ม contrast ไป ตรงข้างบนก็จะเห็นว่ามันก็จะกลับไปสว่างเหมือนเดิมนะครับ พอเราลด ข้างล่างมันก็จะฝ้ามันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ผมก็จะเพิ่มประมาณหนึ่งไว้ก่อนนะครับ สัก30พอ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Graduate Filter นะครับ เพื่อทำการ ลบแสงตรงไม่ใช่ลบแสงลดแสงตรงในส่วนของเมฆนะครับ เครื่องมือนี้จะทำการ จะบอกว่าไงดีเหมือนเกลี่ยภาพลงมานะครับ เป็นแนวยาว ก็ประมาณนี้นะครับ เกลี่ยภาพเป็นแนวยาว ผมก็จะทำการลด exposure ของ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่ contrast ไป ให้มันดูแบบ นั่นนิดนึง ให้มันดูไม่ฝ้ามากนะ เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ต่อมาผมจะทำการ ใช้เครื่องมือเดิมนะครับ แต่ ครั้งนี้จะมาเพิ่ม exposure ในส่วนของทุ่งหญ้าสวาน่าตรงนี้ ก็ประมาณนี้ ปักเข้าไป สว่างขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็เพิ่ม contrast ประมาณไหน ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เราก็จะได้ จะบอกว่า balance กันไหมก็ไม่ balance กันเท่าไหร่นะ เพิ่มอันนี้มาสักหน่อยแล้วกัน เรามาดู before after ก่อนนะครับ ก็จะเห็นว่ามันก็ดีขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็ทำให้เราเห็นรายละเอียดตรง ในส่วนของพวก ข้างล่างชัดเจนขึ้นนะครับ ต่อมาผมจะใช้ brush นะครับ แล้วก็ระบายไปตรงในส่วนของภูเขาตรงนี้ เพื่อที่จะทำการเพิ่ม contrast ให้กับตรงนี้นะครับ เพราะว่าจะเห็นว่ามันค่อนข้างที่จะฝ้าพอสมควรนะฮะ ผมก็จะทำการเพิ่ม contrast มันเขียวไปไหม ประมาณนี้แล้วกัน เอาละครับ ต่อมา clarity เพิ่มต้องเพิ่มไหม นิดนึงก็ได้ฮะ ประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับสำหรับรูปนี้ เดี๋ยวเรามา ดูในส่วนของ sharpening ตรงนี้ก็เพิ่มไปนิดนึงนะครับ นิดเดียวพอ แล้วก็ น้อยตรงนี้เราจะไม่ลดเยอะมากนะครับ เพราะว่ามันเดี๋ยวภาพมันจะเป็นวุ้น เราจะลดประมาณสัก 20 ต้นๆพอนะครับ ให้มันดูแบบ ให้มันเนียนขึ้นนิดนึงก็พอนะครับ ไม่ต้องถึงกับเป็นวุ้นขนาดนั้น คือถ้าเราเอามาลง Facebook หรือว่า ลง IG อะไรพวกนี้มันดูไม่ออกครับว่า น้อยมันเยอะหรือน้อยแค่ไหน ก็ประมาณนี้ พวกเครื่องมือต่างๆก็มันก็ใช้งานไม่ยากนะครับ โอเคครับสำหรับรูปนี้ก็น่าจะประมาณนี้น่าจะพอนะครับ เรามาดู before after นะครับ ก็จะเห็นว่าดีขึ้นนิดนึงนะครับ อาจจะดีขึ้นไม่มากแต่ว่า ก็ดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราเห็นรายละเอียดด้านล่าง เห็นรายละเอียดตรง ภูเขาตรงนี้นะครับ ก็ ดีขึ้นนะครับ ถือว่าดีขึ้น สำหรับภาพนี้ก็คงน่าจะเท่านี้พอแล้วล่ะ เดี๋ยวอีกสักภาพไหม ดูเวลาก่อน8 นาทียังได้สัก ภาพหนึ่งอ่ะสองภาพภาพสองภาพ เป็นภาพนี้แล้วกันนะครับ น่าจะแต่งง่าย เพราะว่าจริงๆเคยแต่งมาแล้วล่ะภาพเนี้ย เพราะว่า ชอบแต่งพวกดอกไม้ จริงๆผมชอบถ่ายดอกไม้เยอะมากนะครับ แต่ว่า อันนี้เอามาเป็นตัวอย่างแค่2 อันพอ เอาเป็นภาพนี้แล้วกันนะครับ ภาพนี้เป็น อ๋อไม่ใช่แต่งแล้วนี่หว่า อันนี้เป็น ไฟล์ raw นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้จะแต่งอะไรนะครับ เพราะว่า ด้วยตัวแสงของมันแล้วก็ ความสว่างอะไรผมว่าน่าจะพอดีอยู่แล้วล่ะ ก็จะมีแค่ตรงนี้ที่หลุดไฮไลท์ไปหน่อยนึงครับ ก็ลดไฮไลท์ลงมา100เหมือนเดิมครับ ผมจะเป็นคนที่แปลกอยู่อย่างหนึ่ง ไม่รู้เป็นอะไรชอบลดไฮไลท์100นะครับ ถ้าถ่าย landscape เพราะว่าณช่วงเวลาที่ผมจะไปถ่ายก็จะเป็น ช่วงเย็นหรือว่าช่วงเช้าหรือว่าช่วงที่แบบเป็นแบบนี้ฮะ ที่สภาวะแสงมันค่อนข้างที่จะตัดกันนะ มันก็เลยมันต้องลบ100ตลอดอะไม่รู้เป็นอะไร คนหลายๆคนก็อาจจะ ลบ100เหมือนกันนะครับอันนี้แล้วแต่ ภาพนี้ผมจะทำการเติม เขาเรียกว่าแสงสีส้มนะครับเป็นฟุ้งๆหลอกดาวไปหน่อยหนึ่งนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ติ๊ก invert ด้วยนะครับทำให้มัน มาเป็นข้างใน ใส่สีส้มไปนะครับ เราก็จะได้แสงสีส้มที่กลายเป็นคุณหลอกดาวขึ้นมานะฮะ ประมาณนี้ ผมว่าน่าจะพอแล้วล่ะ เดี๋ยวเรามาลด exposure ตรงนี้นะครับ ผมจะใช้บรัชลดนะครับ เพราะว่า ระบายเอา มันก็จะลบไป ยังไม่หมด ดื้อ นะครับ ประมาณนี้สำหรับรูปนี้ก็ น่าจะพอแล้วล่ะเพราะไม่รู้จะแต่งอะไรเหมือนกัน ผมเป็นคนที่แต่งภาพต้องบอกว่า มันลวกสุดๆนะครับ เพราะว่าไม่ชอบแต่งเยอะ จริงๆ ไม่ใช่ชอบไม่ชอบแต่งเยอะนะครับ แต่แต่งไม่เป็นนะฮะ คือที่แต่งแบบนี้ก็อาศัยแบบ เราเคยแต่งบ่อยอะไรอย่างนี้ก็ แต่ค่อนข้างที่จะ ใช้เครื่องมือแบบธรรมดาทั่วไปนะครับ ถ้าเป็นคนอื่นเขาอาจจะไปต่อใน Photoshop อะไรพวกนั้นนะครับ ผมก็แค่ Lightroom อย่างเดียวพอแล้ว แล้วก็ไม่ได้แต่งสวยด้วยอาศัยแก้ไขภาพให้มันเราสามารถดูได้ไม่มืดจนเกินไปแบบนี้ก็พอนะครับ ไปสักภาพแล้วกันนะครับ อันนี้ผมจะแต่งเหมือนกันเลยนะครับ make แสงสีส้มนะครับ พลังแสงอาทิตย์ ช่วยท่านได้นะฮะ เรียบร้อยไปเลย ตรงนี้ เพิ่มอีกไหม Clarity ลดจะทำให้ภาพแบบออกแนวแบบฟูๆนะครับ ผมไม่รู้เรียกว่าอะไรอะฟุ้งๆ เอาเป็นฟูๆแล้วกันภาพมันจะออกแบบแนวแบบ เหมือนภาพในฝันนะฮะถ้าลด Clarity ลงนะครับ ถ้าเพิ่มมา100นี่ก็ โอ้หยาบกระดาษทรายเลยครับ สำหรับภาพนี้ผมจะลดลงมาสักประมาณหนึ่งให้ มันดูแบบฟุ้งๆเล็กน้อยนะฮะ อุ้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อ ใจนะ ใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Radial ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ภาษาอังกฤษเกรด1จริงๆ เรียนนี่ภาษาอังกฤษเป็นอะไรที่ ต้องบอกว่า ฉลาดน้อยที่สุดนะฮะ พอๆกับภาษาไทยเลยนะครับ เกรด1ทุกเทอมจริงๆเล่าชีวประวัตินิดหน่อยครับ เนี่ยครับก็ ใช้ Radial Filter นะครับ แล้วก็วาดเป็นวงกลม แล้วก็ มาเลือกใน dot วงเล็บ lighten เนี่ย อะไรวะเนี่ย ก็เพิ่มไปนะครับ แล้วก็เพิ่มแสงให้มันหน่อย มันก็จะกลายเป็น Dream Destination นะครับ ไม่รู้ว่าอะไรนะ เคยได้ยินจากครูฟาเรนไฮต์ ก็น่าจะพอไหมประมาณนี้ ไอ้ tone curve นี่ ผมไม่เคยปรับเลยนะครับ เพราะว่าใช้ไม่เป็นนะ ไม่รู้ว่ามัน ไม่รู้ปรับแล้วมันจะเป็นอะไรตรงไหนยังไงนะฮะ ส่วนใหญ่จะใช้ brush แล้วก็ระบายระบายเอาซะมากกว่า ไม่เคยใช้ tone curve ก็เลย ไม่รู้ว่ามันใช้ยังไงเหมือนกันนะฮะ ก็ติ๊กอันนี้หน่อยนะ เลื่อนมาผมก็จะใส่ขอบดำนะครับ ก็เป็น vignette ตรง Effect นะฮะ ในหมวด Effect มาตรงนี้ก็จะเป็นขอบดำนะฮะ ก็ใส่ไป จริงๆไม่ใส่ก็ได้นะ ผมมาใช้ Graduate Filter ลดแสงฝั่งนี้แทนนะฮะ ให้มันเหมือนกับแสงมันส่องมาจากข้างบนนี้ ก็ส่องมาที่ดอกไม้ ตรงฝั่ง ในฝั่งนี้ก็จะ ลดแสงลงมานะฮะ แต่เอาไม่เยอะมาก เอาประมาณนี้ หรือว่า สีส้มมันยังแป๊ดไม่พอนะเดี๋ยวเพิ่มอีกสักหน่อยนึงแล้วกัน พลังแสงอาทิตย์ยัง ไม่ชัดเจนประมาณนี้ โอเคครับภาพนี้ก็น่าจะพอแล้วล่ะ ไม่รู้จะแต่งอะไรละ โอเคครับประมาณนี้แหละ3ภาพนะครับ เป็นตัวอย่างคร่าวๆของการแก้ไขภาพหรือว่าการจะเติมแต่ง นะฮะ ก็ภาพนี้ก็จะเห็นว่าแก้ไขชัดเจนนะครับภาพนี้ ก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าแก้ไขหรือเปล่าแต่ว่าเอาเป็นเพิ่มในส่วนที่ตัวผมเองอยากได้นะครับ แล้วก็ภาพนี้ก็เหมือนกันนะครับเพิ่มในส่วนที่เราอยากให้มันมีเข้าไป เพราะว่าเราไม่ต้องแก้ไขอะไรมากมายนะครับเพราะว่าภาพมัน ถ่ายมาไม่ได้หลุดไม่ได้อะไรนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยว ไว้คลิปหน้าจะยาวเลยนะครับเพราะว่า มาแต่งรูปที่เป็นน้ำตกนะฮะ ที่ไปถ่ายมาที่เชียงใหม่เหมือนกัน เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะเป็นวันมะรืนหรือว่า อีก 3-4 วันนะครับเดี๋ยวจะมาอัพเพราะว่ายังไม่ได้ มีโปรแกรมที่เอาไว้ตัดต่อวิดีโอนะครับก็เลย ยังไม่สามารถตัดต่อได้นะฮะเดี๋ยวถ้า หลังจากคลิปนี้ลงไปก็ น่าจะประมาณ2วันนะฮะน่าจะได้ชมกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับขอบคุณมากจริงๆครับ ไว้คลิปหน้าไว้เจอกันนะครับสวัสดีครับ